ตี้มีหอมมีกระเทียม เป็นซอสของมะเขือเทศนะคะ นี่มะเขือเทศที่หั่นแล้ว เป็นขวด แล้วก็น้ำซอส Prego Italian sausage and garlic แล้วก็เนื้อนะคะก็จะต้มเส้นด้วยนะคะ Thin spaghetti ยี่ห้อ Barilla Avocado oil นะคะ น้ำมันอะโวคาโดค่ะ แล้วก็ผัดเนื้อกระเทียม แล้วก็หอมนะคะ แล้วดูพี่บอยปกรณ์นะคะ กับพี่น้ำตาล ต้องเปิดพัดลมนะคะ นี่พัดลมดูดอากาศนะคะ speed สอง speed หนึ่งก็ได้นะคะ ลมก็ดูดมาจากตรงนี้นะคะครัวอเมริกานะคะเป็นแบบนี้ น้ำใส่น้ำมันแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เท ลงไป หน้าตาเหมือนน้ำเงี้ยวเลยนะคะ ออริกาโนนะคะ สมุนไพรหนึ่งนะคะ Add a little bit of salt. ว้าวคุณแม่มาใส่ในกล่องนี้นะคะ ใส่น้ำตาลหน่อยก็ได้หน่อยนึง ชอบหวานก็ใส่ไปนะคะ เป็นขนมปังกระเทียมนะคะ Five cheese Texas toast
เหมือนได้ดื่มน้ำเยอะแต่ที่จริงแล้ว
ตั้ง สี่ร้อยยี่สิบห้า ฟาเรนไฮต์นะคะ แล้วเดี๋ยวเอาไปอบ ปังกระเทียมนะคะ สปาเกตตี้